อยากจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยอยากจะปั้นก้นต้องทำยังไงบ้าง squat วันละห้าร้อยครั้งจะได้ก้นเด้ง <coughs> ใจคนที่ไม่มีก้นในสมัยก่อนนะคะได้แบบแอนตี้หรืออะไรนะคะแต่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็การทานอาหารนะคะ โดยคลิปนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การปั้นก้นจากใจคนที่ไม่มีก้นในสมัยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังมองหาความรู้นะคะ หารายละเอียดในการอยากจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยอยากจะปั้นก้นต้องทำยังไงบ้างนะคะ step หนึ่ง สอง สาม ให้ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะว่าแตงโมบอกหมดเลยนะคะ ไม่มีกักค่ะแตงโมจะมาบอกทุกอย่างที่แตงโมทำแล้วมันได้ผลจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเองนะคะ การที่เรามีความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไร มันจะช่วย save เวลาเราได้เยอะมากเลยค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแตงโมค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ช่อง YouTube ของเราก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้เรื่องของการออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็เรื่องของการทานอาหารต่างๆนานานะคะ โดยวันนี้นะคะแตงโมจะพูดอยู่หลักๆอยู่สามข้อค่ะ คือเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการทานอาหาร และเรื่องการพักผ่อนค่ะ ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างค่ะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นคีย์ที่สำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าในการปั้นก้นนะคะ นั่นก็คือการที่เรามีความสม่ำเสมอค่ะค่ะและอีกอย่างที่แตงโมอยากจะบอกก่อนเลยนั่นก็คือว่าทุกคนอ่ะมันแตกต่างกัน ถึงแม้ว่า เพื่อนๆอ่ะอาจจะทำตามคำแนะนำที่แตงโมให้นะคะ หรือว่ามีเทรนเนอร์มี YouTube คนอื่นต่างๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้ผลเหมือนเขา หรือว่าอาจจะทำได้ผลช้ากว่าเขา เพราะว่าเราทุกคนนั้นมันเกิดมา unique เนาะสร้างกล้ามเนื้อสร้างได้ค่ะ แต่ละคนอ่ะมันจะอาจจะใช้เวลาต่างกัน แล้วก็ใช้ความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจต่างกัน แต่ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีก้นใหญ่นะคะเป็นแบบก้นเด้งสายฝอเราก็สามารถสวยได้ในแบบของเรานะคะ เพราะฉะนั้น happy รักตัวเองในแบบของเราค่ะ หัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทานอาหาร เรามาคุยเรื่องของการทานอาหารกันเนาะ แตงโมเริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้ ก็ตอนที่แตงโมเนี่ยเริ่มที่จะให้ความสนใจเรื่องอาหารของแตงโมมากกว่าปกตินะคะ เรื่องอาหารนั้นสำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นผลหรือไม่เห็นผลนั้นเรื่องอาหารต้องมาเลยค่ะ ไม่ว่าใครคนไหนที่กำลังจะสร้างกล้ามเนื้อ ใครคนไหนที่อยากจะปั้นก้นนะคะ หรือว่าใครคนไหนที่อยากจะลดไขมันลดน้ำหนัก ต้องไปดูที่อาหารเป็นหลักเลยค่ะ อย่างแรกที่อยากจะบอกก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง diet แบบเครียดๆหรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องนับแคลอรี่นะคะ ถ้าใครคนไหนที่สะดวกนับแคลอรี่แล้วรู้สึกว่ามันไม่อึดอัด เรารู้สึกว่ามันทำได้มัน practical นะคะสำหรับบางคนนะ อันนั้นแตงโมก็แนะนำให้ทำ ถ้าเราทำแล้วเราแล้วเราไม่ได้แบบอึดอัดแล้วเราแบบไม่รู้สึกว่าเราแบบมีความคิดที่มัน toxic กับอาหารนะคะ ถ้าใครที่สามารถนับแคลอรี่ได้ดีมากนับเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเห็นผลชัดเจนได้มากกว่าเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้นับแคลอรี่ แต่ว่าอาจจะมีหลายๆคนที่รู้สึกว่าการนับแคลอรี่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอึดอัด มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่อยากจะนับอะเข้าใจไหมบางคนรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตัวเอง การนับแคลอรี่มันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้น แตงโมแนะนำว่าเราอ่ะควรที่จะมีการดู portion อาหารโดยคร่าวๆ สักวิธีใดวิธีหนึ่ง คือตอนนี้แตงโมรับ train ออนไลน์อยู่ค่ะ แตงโมก็จะให้ลูก train ของแตงโมคนที่ไม่ถนัดนับแคลอรี่ ก็ใช้ในส่วนของ hand portion ดู คือเป็นเป็นการกะปริมาณอาหารที่เราควรได้รับในแต่ละมื้อ โดยใช้ใช้มือของเราในการกะค่ะถ้าใครคนไหนสนใจก็สามารถเข้า Google แล้วก็หาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ คือมีประโยชน์มากๆเลย เพราะแตงโมรู้สึกว่าถ้าเราจะลดไขมันหรือว่าจะสร้างกล้ามเนื้อมันต้องมีการกะ portion ของอาหาร สักวิธีใดวิธีหนึ่งถึงแม้ว่ามันไม่ใช่วิธีการนับแคลค่ะ เราสามารถที่จะปั้นก้นได้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน calorie surplus maintain หรือว่า deficit นะคะ ถ้าเราทานอาหารที่ถูกต้อง calorie surplus คือเราทานมากกว่า maintain calorie ของเราค่ะ ส่วน deficit deficit ก็จะตรงกันข้ามก็คือเราทานน้อยกว่า maintain calorie ของเราค่ะ แต่ว่าเราจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ใน deficit ก็ต่อเมื่อเราไม่ได้ทานน้อยเกินไปค่ะ แตงโมแนะนำว่าถ้าใครที่อยากจะแบบ deficit แต่ว่าก็อยากจะสร้างกล้ามเนื้อเวลาเดียวกัน แล้วก็ลดไขมันไปในเวลาเดียวกัน แตงโมแนะนำให้ทานน้อยกว่า maintain calorie ประมาณ สองร้อย แคลอรี่ก็พอค่ะ แต่ว่าถ้าคนไหนนะคะที่อยากจะเห็นผลเร็วๆ หรือว่าคนไหนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อเร็วๆนะคะ แตงโมแนะนำว่าให้ทานเป็นเป็นแบบ surplus ค่ะ ก็คือให้ทานมากกว่า maintain calorie ของเราค่ะ ซึ่งแตงโมก็แนะนำให้ทานไม่มากกว่าปกติจนเกินไป เพราะว่าตอนที่เราอยู่ใน surplus ใช่ไหมเราเราพยายามที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามที่จะไขมันที่เพิ่มขึ้นมาให้ได้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเราควรที่จะทานมากกว่าปกติเพียงแค่ สองร้อยถึงสามร้อย แคลอรี่เท่านั้นค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น clean bulk นะคะ การที่เราอยู่ใน surplus นะคะ ร่างกายเราอ่ะมันก็จะมีสารอาหารที่เราทานเข้ามา สามารถเอาไปใช้ซ่อมแซมสร้างกล้ามเนื้อของเรา ให้มันแข็งแรงขึ้นใหญ่ขึ้น มันมีโอกาสสร้างกล้ามเนื้อแบบนั้นอะได้มากกว่าตอนที่เราอยู่ใน maintain หรือว่าตอนที่เราอยู่ใน deficit นะคะ การที่เราอยู่ surplus อะคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะที่น้ำหนักเราจะขึ้น เพราะว่าเราทานมากกว่า maintain calorie ของเรา ส่วนน้ำหนักที่ขึ้นมานั้นจะเป็นกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นมาซะส่วนใหญ่ หรือว่าเป็นไขมันที่เพิ่มขึ้นมาซะส่วนใหญ่ นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอาหารประเภทไหนที่เรากิน แล้วก็เราออกกำลังกายหนักแค่ไหนนะคะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆน่ะโฟกัสที่ macronutrients นะคะ macro คือสารอาหารหลักร่างกายเราต้องการนะคะ ก็จะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันค่ะ แตงโมจะแนะนำให้ทานอาหารเป็น high protein ค่ะ ก็คือโปรตีนสูงซะส่วนใหญ่ โดยสำหรับคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ แตงโมแนะนำให้ทานเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าถึง สอง เท่าของน้ำหนักตัวในหน่วยกิโลกรัมค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่อง carb เรื่องแป้งแล้วก็ไขมันเนี่ย แตงโมไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยตัดออกไปเลย เพราะว่ายังไงร่างกายเรามันก็ยังต้องการเนาะ ถ้าใครที่ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรง แตงโมแนะนำให้ทานพวก carb ก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นพวกแบบ carb ที่มันย่อยง่ายหน่อย อาจจะเป็นแบบขนมปังขาว หรือว่าเป็นกล้วยทานก่อนออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมง ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีแรง มีแรงฮึด มีแรงสู้ตลอดทั้ง การออกกำลังกาย session นั้นๆต่อไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แตงโมอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คืออยากให้เพื่อนๆลองทำการทานอาหารแบบกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ดู กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือเราทานอาหารที่มัน high nutrients หรือว่าอาหารที่มีประโยชน์เยอะพวก whole food สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอาหารที่เราทานทั้งหมดใน หนึ่ง วันนะคะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คืออาหารที่เราชอบอาหารที่ทำให้เรามีความสุข เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ stick ที่จะ plan การทานอาหารแบบนี้ทำต่อไปได้เรื่อยๆในระยะเวลานานนะคะ เราจะไม่ล้มเลิกซะก่อนสำคัญมากๆเลยค่ะ การทานอาหารต้องทานให้ถึง อยากจะปั้นก้น อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ การทานอาหารสำคัญมากๆค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกาย ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเอ่อแตงโมคิดว่าการออกกำลังกายที่บ้านสามารถทำได้เป็นพวก body weight นะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบ booty band เข้ามาช่วย แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบเริ่มที่จะออกมาระยะเวลานานแล้ว แตงโมแนะนำว่าควรที่จะมี การเพิ่มน้ำหนักเข้ามานะคะ เป็นการเพิ่มแรงต้าน อาจจะมีแบบพวกดัมเบลเข้ามา บาร์เบลเข้ามาซื้อมาไว้ก็ไว้ทำที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อ เราควรที่จะมีการ ทำโปรแกรมแบบ progressive overload นะคะจะอธิบายยังไงดี มันเป็นเหมือน <coughs> การ progress การพัฒนา overload overload อะ เป็นการการพัฒนาในทุกๆ session ที่เราออกกำลังกาย สมมติว่าอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วเราสามารถทำ hip thrust ได้ที่แบบอ่าสามสิบโลที่ แปด ครั้ง อาทิตย์นี้เราก็พยายามที่จะทำให้ได้มากกว่านั้น นั่นก็คืออาจจะไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักก็ได้ อาจจะแบบทำสามสิบโล แต่ว่าอาทิตย์นี้เราได้ สิบสอง ครั้งนะ อันนั้นอะคือเราจะเห็นว่าเราพัฒนาขึ้น หรือไม่ก็อาทิตย์นี้เราเราก็เพิ่มน้ำหนักเป็นจะเป็น สามสิบห้า โล หรือว่าเป็นการเพิ่ม superset เข้ามา เพิ่ม drop set เข้ามานะคะ หรือว่าเพิ่ม tri set เข้ามา อันนี้มันก็คือการ progressive overload ในอีกวิธีหนึ่งค่ะ ออกกำลังกายที่บ้านสามารถเห็นผลได้ไหม แตงโมบอกได้เลยว่าเห็นผลได้ค่ะ ตราบใดที่เรามีพวกน้ำหนักเข้ามา มีพวกดัมเบลนะคะ มีพวกแบบแรงต้านต่างๆ ก็จะเห็นผลมากกว่าแค่การออกกำลังกายแบบ body weight การออกกำลังกายแบบ body weight เป็นสิ่งที่ดี แตงโมไม่ได้แบบ anti หรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะปั้นก้นที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าใครที่แบบเข้าฟิตเนสได้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์มันครบกว่าเนาะ ก็น้ำหนักที่ใช้ก็มีมากมายให้เลือกนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ออกกำลังที่บ้านก็สามารถใช้ดัมเบลบาร์เบลก็ได้ แล้วก็มีการเพิ่มแบบเอ่อการมีการทำ progressive overload แบบวิธีอื่น เช่นการลดเวลาพัก การเพิ่ม superset การเพิ่ม drop set อะไรประมาณนั้นนะคะ ที่แตงโมอธิบายไปค่ะ หลายๆ คนชอบพูดว่าเนี่ย squat แล้วก้นใหญ่ จริงๆ แล้ว squat is not the best for glute นะคะ squat ส่วนใหญ่มันจะ work ที่หน้าขาของเราค่ะ นั่นก็คือ quad ของเราเนาะ แล้วก็มีการใช้กล้ามเนื้อก้นด้วยแต่ว่าไม่มากนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่คือจะเป็นที่หน้าขา exercise ที่มันแบบ target ก้นได้มากกว่าการ squat นั้นมี นั่นก็คือพวกแบบ hip hinge exercise นะคะ แต่ว่าแตงโมไม่ได้บอกนะคะว่า squat เป็นท่าออกกำลังกายที่ไม่ดี แตงโมชอบ squat มาก แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะปั้นก้นค่ะ แตงโมก็ยังทำ squat นะ เพราะว่ามันเป็น compound movement ที่ มันดีต่อร่างกายเรา มันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน มันเป็นการเหมือนการสร้างความแข็งแรงส่วนรวมของร่างกายเราค่ะ อีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือการที่เรามี plan ออกกำลังกายที่ชัดเจนค่ะ plan ว่าวันนี้อาทิตย์นี้วันไหนบ้างที่จะออกกำลังกายก้น เราจะเล่นท่าไหนบ้าง เรามีโปรแกรมอะมันท่ามันโอเคไหม ท่าที่เลือกใช้ในโปรแกรมนั้นอะมันโฟกัสที่ก้นอย่างที่เราที่อยากจะสร้างหรือเปล่า เราควรที่จะเล่นก้นประมาณ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ ไม่มากกว่านั้น เราไม่เล่น ห้า วัน เราไม่เล่น หก วันต่ออาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาให้ก้นเราอ่ะได้มีเวลาพักผ่อนเนาะ ได้มีเวลาเอาเอาโปรตีนที่เราทานไป ไปสร้างกล้ามเนื้อ ไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้น ให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ จริงๆ แตงโมเพิ่งที่จะปล่อยโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ไปนะคะ มันเป็นโปรแกรมปั้นก้นที่สามารถทำที่บ้านได้ อุปกรณ์ที่ใช้ส่วนมากมีแค่ดัมเบลเท่านั้น ถ้าสนใจก็คลิกที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมของแตงโมก็ได้นะคะ ก็คือสามารถเป็นโปรแกรมของของใครก็ได้ที่มันแบบมันมีมีชัดเจนอะมีขั้นมีตอน มีการเลือกใช้ท่าออกกำลังกายที่มันเหมาะสมกับการปั้นก้น แล้วก็มีการเลือกใช้เซตที่เหมาะสมกับการสร้างกล้ามเนื้อจำนวนครั้งที่เหมาะสมกับการสร้างกล้ามเนื้อ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือฟอร์มที่ถูกต้องต้องมาก่อนเสมอ ต้องมาก่อนการเพิ่มน้ำหนักค่ะ เราไม่ ego lift นะคะ เราไม่ยกหนักเพราะว่าเราเราคิดว่าร่างกายเราไหวนะคะ เราต้องฟังเสียงร่างกายของเราว่าร่างกายเรามันแข็งแรง พร้อมไหมที่จะยกน้ำหนักนั้นๆนะคะ การที่เรารักษาฟอร์มที่มันถูกต้องนั้นมันสำคัญมากๆค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของตัวเองนะคะ อีกอย่างนะคะที่อยากจะพูดในส่วนของหัวข้อการออกกำลังกายนั่นก็คือ Mind Muscle Connection ค่ะ Mind Muscle Connection นั่นก็คือการที่เราคิด การที่เรา imagine การที่เราจินตนาการกล้ามเนื้อที่เราใช้งานอยู่ สมมติว่าเรากำลังออกกำลังกาย hip thrust ใช่ไหม เราก็ตอนที่เราออกกำลังกายอยู่เนี่ย ให้เราคิดถึงกล้ามเนื้อนั้นๆ ที่เรากำลังทำงานอยู่ใช้งานอยู่ มันจะเป็นเหมือนการช่วยให้เรา connect ถึงกล้ามเนื้อนั้นๆค่ะ เข้าใจกันไหมนะ ส่วนหัวข้อที่ สาม นะคะ นั่นก็คือ rest and recovery ค่ะทำไมการพักการ rest and recovery ทำไมมันถึงสำคัญ คือเราอ่ะไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อตอนที่เราออกกำลังกายนะคะ เราจะสร้างกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกาย หลังจากที่เรามีการ break down the muscle นะคะ มีการทำลายกล้ามเนื้อของเรา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีการทานอาหารเข้าไป ร่างกายมันก็จะเอาอาหารที่เราเอาทานเข้าไปเนี่ยไปซ่อมแซมไปสร้างกล้ามเนื้อให้มันมีการเตรียมพร้อมมีการสร้างกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้น แตงโมแนะนำนะคะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยควรที่จะมีวันพักตอนหนึ่งอาทิตย์ก็คือหนึ่งวัน ยิ่งดีเลยก็คือสองวันค่ะ แล้วก็เรื่องการนอนก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันค่ะ การนอนไม่ถึงการนอนหลับที่ไม่สนิทนอนหลับแบบไม่มีคุณภาพ นั้นมันส่งผลในเรื่องของสุขภาพเราหลาย ๆ เรื่องเลยรวมทั้งการออกกำลังกายและการฟื้นฟูร่างกายการฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นที่แตงโมบอกไปนะคะ คลิปนี้แตงโมหวัง มากๆเลยว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อเกี่ยวกับการออกกำลังกายโดยเฉพาะใครที่คลิกเข้ามาในวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ดูจบถึงตอนนี้นะคะก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มาพูดคุยกันได้มาแชร์ความรู้ได้มาแชร์ประสบการณ์กันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจะได้ไม่ต้องไปแบบลองผิดลองถูกเนาะใครที่กำลังมองหาโปรแกรมปั้นก้นนะคะที่สามารถทำตามได้ที่บ้านก็ฝากโปรแกรมของแตงโมไว้ด้วยค่ะเพราะว่าเห็นผลจริงๆโปรแกรมที่แตงโมทำคือทำมาจากทั้งประสบการณ์ส่วนตัวของแตงโมเองแล้วก็เลือกท่าออกกำลังกายที่มี science based backup นะคะว่าอันไหนที่มันดีต่อก้นของเรามากที่สุดค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะความรู้อัดแน่นนะคะคือมันเป็นเรื่องที่มันควรที่จะรู้จริงๆแตงโมพยายามที่จะย่อแตงโมพยายามที่จะแบบไล่เรียงนะคะแบบแบบนี้เยอะมากเลย นั่งดูนะคะนั่งดูโพยไปด้วยนะคะเพราะว่าไม่อยากไม่อยากจะตกหล่นตรงไหนนะคะแล้วก็เลยทำ list รายการที่จะพูดมาให้ค่ะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูกันวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย